บก.WARประเด็นขอเสนอ 8 ปีแชมป์ประวัติศาสตร์ปาฏิหาริย์เลสเตอร์ซิตี้ไม่มีนิยายเรื่องไหนที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่าเลสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 2015-16 อีกแล้วนะครับ นี่คือการหักปากกาเซียนครั้งใหญ่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษ ซึ่งทำให้หลังจากนั้นเนี่ยไม่มีสำนักพนันเจ้าไหนกล้าให้เรทลุ้นแชมป์ 5,000 ต่อ 1 อีกเลยไม่มีใครเชื่อสักคนครับว่าเลสเตอร์จะเป็นแชมป์เอาแค่รอดตกชั้นได้ก็ถือว่าเก่งละเพราะว่าฤดูกาลก่อนเนี่ยเพิ่งหนีตายมาแบบหวุดหวิดมีช่วงหนึ่งที่รั้งบ๊วยจนถึงนัดที่ 31 ด้วยแต่ยังดีที่รวมสปิริตกันได้เลยได้อยู่พรีเมียร์ลีกต่อแบบปาฏิหาริย์เลสเตอร์ตอนนั้นครับเลือกใช้กุนซือใหม่เป็นคลาวดิโอ รานิเอรีซึ่งมาแทนไนเจลเพียร์สันที่มีประเด็นดราม่านะครับตอนแรกเนี่ยผู้บริหารเลสเตอร์ก็ไม่ได้มองรานิเอรีเป็นเบอร์หนึ่งด้วยแต่โดนเอเย่นนำมาเสนอบ่อยครั้งบวกกับการได้สัมภาษณ์แบบจริงจังปรากฏว่าผู้บริหารเลสเตอร์เริ่มเพิ่มความชอบแบบทวีคูณจนในที่สุดนะครับก็มองว่ารานิเอรีคือคนที่เหมาะสมที่สุดอย่างไรก็ตามมันไม่ง่ายนะครับที่จะทำให้คนอื่นเชื่อมั่นในตัวรานิเอรีแม้ผู้บริหารจะไฟเขียวไปแล้วก็ตามเพราะว่าประวัติที่ผ่านมาเนี่ยรานิเอรีคือกุนซือที่เคยเก่งช่วงก่อนปี 2000 แต่หลังจากนั้นไปคุมทีมไหนก็ไม่สมหวังครับเช่นคุมเชลซียุคเสี่ยหมีปีแรกก็ถลุงเงินไปเยอะแต่ในลีกจบอันดับ 2 หรือจะเป็นตอนคุมโรม่าเนี่ยเกือบชนะอินเตอร์มิลานของมูรินโญ่ได้แต่ก็จบอันดับ 2 เหมือนกันจะบอกว่ากราฟตอนนั้นเป็นขาลงก็ได้ครับถึงขั้นที่ตำนานเลสเตอร์อย่างแกรี่ลินิเกอร์เนี่ยโพสต์ข้อความเลยว่ารานิเอรี่จริงดิเอางี้จริงหรือแต่ตัวรานิเอรี่เนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับทำงานต่อไปเขาได้รับการสนับสนุนเต็มที่จากสตีฟวอลช์หัวหน้าฝ่ายสรรหานักเตะของสโมสรนะครับที่พยายามหานักเตะเพชรเม็ดงามมาสู่ทีมโดยที่ไม่ต้องใช้ค่าตัวเยอะจนเกินไปเลสเตอร์นะครับเสริมทัพด้วยการดึงคริสเตียนฟุกส์นะครับมาจากชาลเก้แบบฟรีเอเย่นโรเบิร์ตฮูดครับค่าตัว 3 ล้านปอนด์ตอนนั้นโดนสื่อบ่นยับว่าซื้อมาทำไมเพราะปีสุดท้ายกับสโต๊กเนี่ยเล่นไม่ได้เรื่องเลยครับหรือจะเป็นชินจิโอกาซากิที่อาจจะฟอร์มดีกับไมส์แต่ก็โดนสงสัยว่าดีพอที่จะเป็นตัวจริงหรือเปล่าคนที่เด็ดสุดในตลาดรอบนั้นก็คือเอ็นโกโลกองเต้ครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยรานิเอรี่แทบไม่มีข้อมูลของกองเต้เลยนะแต่ทางสตีฟวอลช์เนี่ยบอกให้เชื่อมั่นเขาไว้เพราะทีมแมวมองไปศึกษาฟอร์มการเล่นมาอย่างละเอียดมีการรวมคลิปแล้วก็วิเคราะห์สถิติเชิงลึกจนเชื่อมั่นเต็มเปี่ยมครับว่าดีลมูลค่า 5.6 ล้านปอนด์จะต้องคุ้มค่า 100% เมื่อแมวมองบอกให้เชื่อมั่นรานิเอรี่เองก็เลือกที่จะเชื่อใจและเมื่อวัตถุดิบพร้อมนะครับเขาเลยปรับปรุงแต่งทีมในแบบที่ต่างจากตอนคุมเชลซีคนละขั้วเลยสมัยคุมเชลซีเขามีนักเตะอย่างแฟรงค์ลัมพาร์ดเดเมียนดัฟเอนันเครสโปไอเดอร์กูดยอนเซนมันก็เล่นเกมบุกได้ครับแต่มาคุมเลสเตอร์ที่ปีก่อนเกือบตกชั้นเนี่ยจะให้เล่นเกมรุกมันก็ยังไงอยู่เลสเตอร์ก็เลยเลือกเล่นแผน 4-4-2 ครับเอาแบบ basic ที่สุดเลยผู้รักษาประตูเป็นแคสเปอร์ชไมเคิลคู่เซนเตอร์ครับเป็นเวสมอร์แกนและโรเบิร์ตฮูดฟูลแบ็กซ้ายขวาเป็นฟุกส์กับแดนนี่ซิมสันแดนกลางนะครับมีแดนนี่ดริงวอเตอร์จับมือกับทางเอ็นโกโลกองเต้ปีกขวาริยัตมาเรสปีกซ้ายมาร์คอัลไบรตันแล้วก็คู่กองหน้าเป็นเจมี่วาร์ดี้กับชินจิโอกาซากิเลสเตอร์ชุดนั้นนะครับมีคู่กองหลังที่เก๋าทีเดียวครับมอร์แกนกับโรเบิร์ตฮูดประสบการณ์เยอะแต่ speed เนี่ยช้าทั้งคู่จะให้ทีมไปดันสูงเช็คล้ำหน้ามันคงพังทำให้รานิเอรี่เนี่ยสั่งให้ทีมเล่นแบบรับลึกไว้ก่อนเพื่อให้มันเสียยากซึ่งเมื่อเลือกแนวทางแบบนี้สถิติที่ออกมาก็เลยสะท้อนให้เห็นถึงสไตล์การเล่นของพวกเขาในปีนั้นเลยครับเลสเตอร์ในปีที่เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยพวกเขาครองบอลอันดับ 18 ของลีกนะแค่ 44.7% ผ่านบอลแม่นยำเป็นรองบ๊วยของลีกเลยครับแค่ 70.5% เป็นแอนตี้ฟุตบอลขนาดแท้เลยแต่ที่เด็ดคือเกมสวนกลับพวกเขายิงประตูจากจังหวะ counter attack เป็นอันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีกแล้วก็จบสกอร์คมเหลือร้ายเลสเตอร์ใช้โอกาสแค่ 7.6 ครั้งก็เปลี่ยนเป็น 1 ประตูได้ทันทีครับผลงานส่วนตัวของนักเตะก็จัดว่าเทพเอ็นโกโลกองเต้คือคนที่เล่นเกมรับสุดโหดเข้าปะทะสำเร็จนัดละ 4.7 ครั้งเป็นอันดับ 1 ของพรีเมียร์ลีกชิงจังหวะตัดบอลนัดละ 4.2 ครั้งก็เป็นอันดับ 1 ของพรีเมียร์ลีกเช่นกันเกมรุกนะครับริยัดมาเรสเนี่ยคอยร่ายเวทมนต์ริมเส้นเต็มที่เลยครับเขามีส่วนกับประตู 28 ลูกเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ 3.5 ครั้งต่อเกมเป็นอันดับ 2 ของพรีเมียร์ลีกแล้วก็ได้รางวัล PFA ด้วยอีกคนที่เด็ดมากๆก็คือเจมี่วาร์ดี้ครับฤดูกาลนั้นเขายิงไป 24 ประตูเขามีสไตล์ที่เอื้อต่อแผนของเลสเตอร์แบบสุดฤทธิ์เลยครับในเมื่อทีมเน้นเกมสวนกลับถ้าคุณมีกองหน้าที่มีความเร็วก็สามารถเผด็จศึกคู่ต่อสู้ได้ทุกเมื่อฟอร์มของเลสเตอร์เนี่ยทำให้สำนักพนันถูกกฎหมายเริ่มใจไม่ดีทีละนิดครับจากตอนแรกเนี่ยให้เรทไว้ 5,000 ต่อ 1 เพราะพวกเขามั่นใจว่ายังไงเลสเตอร์ก็ไม่ได้แชมป์แต่พอเวลาผ่านไป 4 เดือนนะตั้งแต่เปิดซีซั่นตัวเลขมันค่อยๆลดลงมาครับจาก 5,000 ต่อ 1 กลายเป็น 1,500 ต่อ 1 และจากนั้นก็เป็นหลักร้อย และเป็นหลักหน่วยในเวลาต่อมาจนกระทั่งวันที่ 6 กุมภาพันธ์ครับนั่นคือวันแรกที่ร้านรับพนันถูกกฎหมายยกให้เลสเตอร์เป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์เพราะพวกเขานำจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกด้วยแต้มที่มากกว่าสเปอร์ 5 แต้มซึ่งกระแสตอนนั้นก็คือบรรดาร้านรับพนันถูกกฎหมายเริ่มกลัวเจ๊งนะครับพยายามติดต่อหาคนที่เคยเดิมพันเรท 5,000 ต่อ 1 เอาไว้ว่าเฮ้ยสนใจเอาเงินทันทีไหมเรทมันอาจจะไม่เท่าเดิมนะแต่การันตีว่าคุณได้แน่ไม่อกหักในภายหลังคนที่ยอมแพ้แล้วก็รับก้อนเล็กก็มีครับแต่คนที่สู้สุดใจก็มีเช่นกันชายคนนั้นชื่อว่าลีเฮอร์เบิร์ตนะครับเขาเดิมพันเอาไว้ 5 ปอนด์ตอนนั้นเขาก็ไม่ได้คิดว่าเลสเตอร์จะมีโอกาสคว้าแชมป์นะครับแต่เดิมพันด้วยใจรักล้วนๆเพราะเป็นแฟนจิ้งจอกมา 25 ปีเต็มณเวลานั้นครับเมื่อปี 2016 คนเอาใจช่วยเลสเตอร์กันเยอะมากคืออยากเห็นพ่อหนุ่มเฮอร์เบิร์ตได้เป็นเศรษฐีแล้วก็อยากเห็นสโมสรสร้างเทพนิยายขึ้นมาหรือแม้แต่เอเดนอาซาครับเคยให้สัมภาษณ์บอกว่าอยากเห็นเลสเตอร์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเหมือนกันเพราะไม่ต้องการให้สเปอร์เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกวันสำคัญที่สุดครับคือวันที่ 2 พฤษภาคม 2016 เลสเตอร์มีโอกาสการันตีแชมป์ทันทีถ้าสเปอร์บุกไปชนะเชลซีของอาซาไม่ได้วันนั้นสเปอร์นำไปก่อน 2-0 ด้วยครับแต่ใครจะไปคิดว่าอาซาที่ปีนั้นฟอร์มตกสุดขีดเล่นแย่สุดในอาชีพกับเชลซีจะมาคืนฟอร์มเก่งทันเวลาพอดีอาซาเล่นโหดเหมือนอยากจะบอกว่าใครเป็นแชมป์ก็ได้แต่ต้องไม่ใช่สเปอร์เขาเป็นคนยิงประตูตีเสมอ 2-2 ครับแล้วก็ส่งเลสเตอร์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบตะลึงทั้งโลกทำให้นักเตะเลสเตอร์ที่รวมตัวกันเชียร์แมตช์นั้นเก็บอาการไม่อยู่อัดคลิปสะใจกันแบบสุดขีดเพราะสิ่งที่พวกเขาพยายามมาตลอดทั้งซีซั่นในที่สุดก็ประสบความสำเร็จแล้วแม้กระทั่งตอนที่กองเต้ย้ายมาอยู่กับเชลซีนะครับเขายังมาขอบคุณอาซาที่ยิงประตูวันนั้นด้วยแล้วก็เล่าให้ฟังเลยว่าบรรยากาศวันนั้นนักเตะเลสเตอร์ฉลองกันยังไงหรือแม้แต่คริสเตียนฟุกส์นะครับยังเปรียบเปรยการคว้าแชมป์เอาไว้ว่าโอกาส 5,000 ต่อ 1 เนี่ยมันยากยิ่งกว่ายากเรทระดับนี้มันเหมือนกับการเดิมพันว่าเอลวิส เพรสลีย์ยังมีชีวิตอยู่เลยซึ่งในความหมายที่ฟุกส์พยายามจะสื่อเนี่ยมันก็คือทำไม่ได้หรอกแต่สุดท้ายเลสเตอร์กลับทำได้ซะงั้นพวกเขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ครับและพ่อหนุ่มเฮอร์เบิร์ตเนี่ยก็ได้กลายเป็นเศรษฐีเพราะเขาได้เงินกลับมาประมาณ 25,000 ปอนด์ตีเป็นเงินไทยตอนนั้นก็เกือบ 1.2 ล้านบาทนะครับกลายเป็นข่าวใหญ่ที่คนทั่วโลกต้องรายงานเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับเกิดขึ้นมา 8 ปีแล้วแต่ทุกวันนี้ก็ยังมีคนพูดถึงกันอยู่แล้วก็เพิ่งครบรอบ 8 ปีไปไม่นานเพราะมันเหลือเชื่อจริงๆครับพวกเขาเลสเตอร์ซิตี้อาจจะไม่ใช่ทีมที่เก่งที่สุดไม่ใช่ทีมที่เล่นสวยงามที่สุดแล้วก็ไม่ใช่ทีมที่ครองความยิ่งใหญ่ต่อเนื่องหลายปีด้วยแต่เลสเตอร์ 2015-16 นะครับคือแชมป์ที่เซอร์ไพรส์ที่สุดเหนือความคาดหมายที่สุดสร้างแรงบันดาลใจถึงที่สุดซึ่งจะต้องถูกพูดถึงและถูกจดจำไปตลอดกาลเลยทีเดียวครับถ้าเกิดชอบช่วงบก.WARประเด็นกับปีเตอร์โบ๊ทแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางขอบสนามด้วยนะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ